หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ทุกวันเนี่ยโอ้โหดูแลต้อนรับกันไม่หวัดไม่ไหว
เฮีย
เล่นโลก็มีคนซื้อไปแล้วก็
ปากต่อปากเฮียพูดเลยปากต่อปาก
ปาก
ว่าไงว่าไง
ลูกค้าว่าไงมั่ง
อย่าไปเหยียบหูนั่นไม่เชื่อมัน
เธอเต็นท์เราอะเธอไม่ไม่อยากจะคุยอะค่ะมีแต่คนโอ้สรรเสริญเฮียอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรมาให้กูนะเฮียมากเลยเนาะจังไรขายได้ยังไงมึงคงมีสมองไหมเธอ อย่างเงี้ยเลยอะค่ะแบบคึกคืนมากเลย
เป็นเต็นท์อื่นที่เขาทำไม่ดีก็เลยโดนด่าไปอย่างนี้
แต่เรา
ฮะ
เราไม่เราไม่โดนด่าถือว่าผิดปกติ
อาจจะเมื่อก่อน
เราจะโดนด่าแล้ว
เมื่อก่อนและเดี๋ยวนี้ฮะ
เดี๋ยวนี้ก็โดน
เปิดเปิดชั่วโมงเดียวแล้วก็รีบปิดเลยอะค่ะเพราะขี้เกียจรักษา
ไม่งั้นโอ้ยมันชมไม่ขาดสาย
ที่ที่เต็นท์นะฮะเอ่อรถดีของเราเนี่ยนะฮะดีที่สุดของเราเนี่ยพอออกรถไปแล้วลูกค้าก็ยกนิ้วให้ทุกคนเลย
ครับ
รถดีรถเยี่ยม
รถบอกยกนิ้ว
และอย่างเต็นท์นี้ยกนิ้วไหมฮะนิ้วไหนฮะ นิ้วนี้นิ้วนี้
แล้วมันมันถึงหน้าร้านบอกไอ้รวย
ก็ถึงบอกว่านะครับการที่ทำเต็นท์รถมือสองเนี่ยนะครับคุณเราเนี่ยครับต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าจะเป็นสิ่งดีถ้าคุณทำรถดีออกไปเอากำไรสักคันหนึ่งไม่กี่หมื่นบาทนะฮะแต่คุณจะได้ความสุขกลับมาบางเต็นท์นะครับคุณทำแล้วคุณได้กำไรคันเป็นแสนแต่สิ่งที่คุณได้มันคือความทุกข์
ความสุขที่ไหนก็หาง่ายเต็นท์ไหนเขาก็บริการของดีมีความสุขแต่ซื้อรถแล้วอยากเครียดมาที่เต็นท์เรา
ครับ
เรื่องเครียดไม่ได้หาง่ายๆ
มีความสุขไปเต็นท์นี้อย่ามีความเครียด
มาตรงนี้บางวันนี้หลงมือหลงตีนให้ไม่มา
ใช่ค่ะ รถเราตื่นเต้นดีค่ะ
โอ้ ก็ถือว่านะครับก็เป็นเต็นท์ที่ให้ประสบการณ์และความรู้กับประชาชนเหมือนกันครับก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ชมรายการให้ดูให้รู้ว่าการซื้อรถซื้อแบบไหนยังไงให้มันถูกกฎหมายนะครับแล้วก็
ไหนไหนวะมานี่ครับมานี่เลยไอ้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 กวงไอ้กวงไหนไอ้กวงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยังไงไอ้เด็กๆยังไงเนี่ย
เฮ้ยอ้าวโอ้โหไอ้กวงไอ้กวง
สวัสดีค่ะ
ขอบใจนะขอบใจที่จำชื่อว่าเลยกวางกวางเองเนี่ยอะไร
โอ้ย
ให้รับใช้
กูอยากจะสลับไว้บนหนังหมาเลยดีกว่าชื่อมึงอ่ะ โอ้โหรถไอ้โอ้โหเร็วมากเร็วมากไอ้ทำอะไรอยู่เลยถ่ายทอดแล้วเนี่ย
อะไรครับพี่ครับ
ดีเลยดีเลยเออมึงซวยเรา
เดี๋ยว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 ยืนยืนครับหัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ดีนะครับ
โอ้โหครั้งนี้ไปถีบยอดหน้าเอาหน้าหนาแล้วเฮ้ยไม่อยากนั่ง
ใครคนนี้ใคร
อ้าวนี่สารวัตร
โอ้โหสอนอไหนอ่ะ
เออนี่สืบนี่สืบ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 ต้อง
สารวัตรคนนี้เลยบอกที่ปล่อยยาบ้า
ใช่ โอ้โหดูสารวัตรดูพูดใจเย็นไป
คุณดูถูกผมนะครับ
อืม
ผมร้อยตำรวจโทนะครับผม
ตกลงเป็นสารวัตรหรือร้อยตำรวจ ตัดมัน
รถรถไปแน่
เป็นสารวัตร สารวัตร
ที่สำคัญเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าคุณมาทำไม
ก็มาไงผมจะมาให้พวกคุณรู้เลยว่าแต่ไอ้พวงเนี่ยมันเลวมาก
ทำไม
ผมซื้อไอ้โตโยต้าไปครับโตโยต้าขาว
เอา
โตโยต้าเขาไง
ขาวจริงๆขาวพ่อขาวแม่เนี่ย
เขาที่เขาจริง
รถบ้านป้ามันดังทั้งคัน
เออ
โตโยต้าขาวพ่อเขานี่ไงเก่าแล้ว
ดังได้ทั้งคัน
เออ
ไอ้สิ่งที่น่าดังไม่ดัง
อะไรฮะ
ไม่ดังสองอย่าง
คือ
แต่กับวิทยุ
เออ
โอ้โหแล้วเวลาฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องมาแล้ว
ทำไมฮะ
ที่ปัดน้ำฝนเปิดไปไม่ได้ทำงานกูเดือดร้อนต้องหมุนกระจกลง
เออ
เอื้อมมือไปนี่ปัดอย่างนี้ไอ้รถก็จะขับมือก็ต้องปัดน้ำฝนไอ้เราก็จะรีบกลับบ้านรถบ้านป้าเงี้ยมันทำมาขายหัว
สร้างความตื่นเต้น
มันระบบแค่นั้นมึงต้องมาใช้ทำไมไอ้เหี้ยรถคันนั้นอาจจะมีปัดน้ำฝนรถคันนี้ไม่มีกระจก
อ๋อเห็นลูกค้าเขาบ่นเลยนะ
ใช่ไม่บอกเลยเลยกูบังคับมึงเหรอกูมีดจี้คอมึงให้ซื้อแบบมึงก็ซื้อไปมึงก็เห็นสภาพ
ก็มึงบอกได้ว่าโตโยต้าคาวโอ้โหสภาพ
พ่อขับนี่ไงกูไม่เอาเขาเขายากก็ดีแค่ไหนแล้ว
รถบ้านป้ามึงโอ้โหพอซื้อไปพอเปิดกระโปรงท้ายมาตาย
ทำไม
ฮะ
หมานอนตายอยู่นั่นอีก ไม่เคยดูรถเลยกูว่าอะไรวะ
คือโปรโมชั่น
รถออกคันแรกขับไปมันเหม็นแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณไปพลาดซื้อรถของเข้าไป
นี่แล้วถ้าจอดอย่าจอดตากแดดนะ
ทำไมฮะ
พอเปิดมานี่แมงสาบมันไม่พลาดมันร้อนนั่นน่ะ
เปิดท้ายมีซากหมาตายอีก
เออ
เนี่ยคุณกินเหลือแล้วก็ไปหมกไว้ในนั้น
คุณคะอันนั้นคือโปรโมชั่น
เอางี้
ของร้านเป็นของแถม
ไม่ต้องกลัวท่านครับเอาไปโรงพักเลย
เออก่อนจะเอาเราไปโรงพักเอาท่านไปดีกว่า
ก็เมื่อกี้
ท่านไปตรวจเยี่ยวกันดีกว่า
เมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาสองคนอ่ะ
ทำไม
กลัวตำรวจจะมาค้นเนี่ยก็ดูเลยสองคนรูปร่างน่าไว้ใจเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราทำดีเรามีมียศอยู่แล้วคือเราเป็นจ่าหรือเป็นผู้กองเนี่ยฮะผู้กองใช่ไหม สารวัตร
ซื้อซื้อ
ไอ้ตำแหน่งเรื่องนี้เขาเป็นสารวัตรแต่ปีหน้าเขาจะย้ายเป็นบริเวณวัดแล้ว เอางี้เดี๋ยวคุณสองคนมาอย่าว่าตรงนี้นะครับไปไปเคลียร์ที่โรงพักก่อน
โอ้โหตรงนี้นะนี่ได้เลย
ดีที่สุดครับ
จะดีที่สุดครับ
โอ้
นี่ดูรถก่อนนะฮะ
เสียตังค์ไม่ว่ารถมันต้องสภาพอย่างนี้มันต้อง
ไอ้เหี้ยสองพันมึงเอาอะไรมาก
ใช่ค่ะ
มึงจะไปซื้อราคาเป็นแสนเทียบกับ
กูบอกสองพันไงแอร์เย็นไงแต่เจอดังไฟ
ไม่เย็นเหี้ยอะไรกระจกไม่มีสักบาทไม่เย็นได้ยังไงไม่ต้องใช้แอร์ก็ต้องกลัวไม่ต้องขับเร็ว
กู สงสัยตั้งแต่ซื้อรถแล้วรถบ้านป้าซื้อไปแม่งเอาพัดลมมันเอาพัดมาวางไว้สองอัน
เออ
เออ
วางไว้ทำไมฮะ
อ๋อเขาบอกมึงไม่ต้องเปิดแอร์ใช้ไม่ได้คือขับไปพัดไปขับไปพัดไป
โชคดีได้พัดบางคนได้ฝากล่อง
ไม่มีหน้าเถียงกับถีบเจ้าหน้าเลย
ต้องเอาแอร์ให้เขาเลยแล้วคนกินเหล้าขี้ร้อนด้วยต้องมี
เอาไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้ว
คุณเลิ เหล้าเรายิ่งร้อนเลยคนเลิกเหล้าอ่ะเออถ้าจะซื้อคุณมาซื้อเต็นท์นี้ทีหลังอ่ะคุณมาซื้อที่นี่
ซื้อเหล้าที่นี่
ไม่ใช่
ซื้อรถที่นี่
นี่รถดีนี่เห็นไหม
นี่รถมันต้องอย่าง
ดีที่สุด
ซื้อเต็นท์ดีที่สุด
เดี๋ยวเลี้ยงเหล้าเลี้ยง
โอ้ผมไม่กินผมเข้าภาษา
โอ้โห
สามเดือน
เข้าใจแค่คุยกับกูเหมือนใครเอาเรามาสั่งนะ
เป็นอย่างนี้ไงเป็นอย่างนี้ไง
ละมุดละมุดลิ้นดำมาเลยละมุดหึงเลย
อันนี้นะฮะของเรานี่ก็คือดาวถูกเลยล่ะบอกตรง
ครับผม
ของ
ของเราไม่มีดาว
ไม่มีดาว
ไม่เราซื้อกลางคืน
ดาวเท่าไหร่
ต้องมีดาวของเราขายกลางวัน
ต้องเอาให้แน่ฝั่งนี้มีดาวฝั่งนี้ซื้อรถไม่มีดาวซื้อยังไงฮะ
ซื้อกลางวันเลยไม่มีดาว
เฮ้ยอย่าคุยกันนาน
ทำไม
สารวัตรจะเล่า
เจ้าของกัน
ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีด้วย
เรา ตกใจเดี๋ยวคุยกันนานเดี๋ยวคุณจะสั่ง
โอ้ได้เว้ยว่าให้มีที่เดินในสังคมนิดนึง
พี่พี่อยากได้รถนี่ไปที่นี่เลยนะฮะ
สระแก้ว
แล้วพี่อยู่ที่ไหนบ้านพี่อยู่ไหน
ว่าอยู่มีนบุรี
พี่ไม่ต้องมาเอง
มี ใกล้เต็นท์เลยเอาดูนี่
พี่ไม่ต้องมาเองพี่ไม่ต้องมาเองถ้าพี่ไม่สะดวกไม่ต้องมาเองใช่ไหมอ่า
เดี๋ยวเอาไฟแนนซ์ไปจ่ายถึงที่เลยครับ
แต่อย่าชวนไปนั้นเขากินเหล้านะ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะ
เลิกแล้วมันเลิกเหล้ามาเกือบชั่วโมงแล้ว
เป็นปีแล้ว
โอ้ดีใจดีใจได้สองวิเองเนี่ย
เออ
รู้แล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะอวยพร
ให้พนักงานไปทำสัญญาที่บ้านคุณ
โอ้ไม่ต้องขับรถเองด้วย
พอทำเสร็จเรียบร้อยปั๊บโอเคสัญญาผ่าน
ครับ
เขาขับรถมาส่งคุณที่บ้าน
เฮ้ย
เอาเหล้าให้สองขวด
นี่ให้ทำสัญญาเลยรถไม่เอาเอาเหล้าเอาไปเลยไหนมา
ต้องเอาเหล้าด้วย
ไม่เอารถเอาเหล้า
ไม่ดาวนะ
ดาวเท่าไหร่ก็ช่างเราไม่เอารถก็ได้
เสียเหล้าต้องดาวเลย
เออ
หรือพี่เข้าไปดูรถก่อนก็ได้นะเข้าไปดูที่เพจอะไรนะ
เพราะผมไปอารันบ่อยผมต้อง
รถมือสองสระแก้วดีที่สุดครับ
อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อชื่อเพจว่าร
ถมือสองสระแก้วดีที่สุดครับ
โอเค
รู้ว่า
ทุยวัน
อันนี้อะไร
ทุยวันอีกด้านหนึ่งฝั่งนี้อีกด้านหนึ่งสภาพนี้
โอ้ยรถ
ไม่มีคำว่าหายตลอดออกที่ไหนก็ไม่มีคำว่าหายแต่ยุ่ง
อันนี้จะสวยอันนี้จะสวยมากเนี่ยมีประตูประตูเขาเปิดเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยนะมีเหล้าอยู่ขวดหนึ่ง
หาไหนเนี่ยของไหน
หน้ายามเป็นสารแหน่ชิบหายเลยมันเละจะเป็นประทูอยู่แล้วเนี่ย
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ
ฝากด้วย
ฝากถือว่าครับถ้าจะซื้อรถซื้อราอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ศึกษาเต็นท์นิดนึงว่าเต็นท์นี้เป็นเต็นท์ไทยขายรถยังไงหลังการขายบริการดีไหม
ครับ
อ่าถ้าเต็นท์อย่างนี้ ขายรถไม่ดี
สองมัดฝากเลย
อะไรอะไรสองมัดอะไร
ก็ต้องเราก็ต้องด้วย
นี่คุณจะมีทั้งเหล้าทั้งสิ่งเสพติดเลยนะ
เขาต้มเสร็จติดเหรอ
เอาตรงมา
ข้าวต้มมัดอ่า
สองมัดเลยพี่
ไอ้ถั่วสีอะไรนะถั่วที่ติดกับข้าวต้มมัดมา
เออ
อ่าสิ่งไม่ดี
ไม่กินข้าวเหนียวแล้วแกะแต่ถั่วกินอย่างเดียว
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ